สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ได้คู่ดีชีวิตดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะครับ คู่ชีวิตที่ดีมันไม่ได้หากันง่ายๆ หรือถ้าหากแฟนสามีหรือคนที่คุณกำลังคบอยู่ มีอาการคล้ายๆกับแบบอย่างที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ บอกได้เลยนะครับ ว่าคุณเลือกถูกคนแล้ว แถมคุณยังเป็นผู้หญิงที่ดูโชคดีสุดๆ ที่ได้เขามาอยู่ในชีวิตนะครับ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับนาย หากคนที่คุณคบอยู่มีอาการคล้ายๆห้าแบบอย่างนี้ บอกได้เลยว่าคุณเลือกถูกคนแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง เขา take care ทั้งตัวคุณ คนรอบข้าง และก็ครอบครัวของคุณด้วย อย่าลืมว่าในชีวิตของคุณต่างเต็มไปด้วยเพื่อน พ่อแม่ คนใกล้ชิดอย่างมาก การที่มีคนรักที่พร้อมจะดูแลทั้งตัวคุณเอง และคนรอบตัวคุณ นับเป็นว่าเรื่องที่โชคดีมากๆ เพราะในบางคนอาจจะได้เจอคนรักที่รักแค่ตัวคุณคนเดียว แต่ไม่ได้รู้สึกยินดีที่จะรักคนรอบข้างของคุณสักเท่าไหร่นัก แบบนี้ถ้าเจอแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ สอง เขาเข้าใจในตัวคุณ แม้ในวันที่คุณยังไม่เข้าใจตัวเอง เชื่อว่าอาการเหล่านี้หลายคนน่าจะเคยเป็นกันบ่อย โดยเฉพาะสาวๆนะครับ อาการแบบนี้มีผลทำให้หลายคนรู้สึกดาวลง หรือเริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ให้กำลังใจคุณไปได้พร้อมๆกัน นั่นเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เขามีให้คุณตลอดเวลาอย่างนะครับ สาม เขาทำงานบ้านที่แสนน่าเบื่อแทนคุณด้วย ถ้าหากเขาสามารถดูแลบ้าน ดูแลลูกๆแทนคุณ โดยที่ไม่เกี่ยงหน้าที่ อันนี้ในกรณีของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน เมื่อคุณเกิดป่วยหรือยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาดูแลงานบ้านหรือว่าตัวเอง ถือว่าเขาเป็นแฟนที่ดี เข้าใจคุณมากเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เจอคนแบบนี้ สี่ คนที่คุณบ่นว่าเหนื่อย แต่ไม่พูดเกทับด้วยคำว่าเหนื่อยกว่า เวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมใจกันเข้ามาหาในชีวิตของคุณ หลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย บางทีอาจจะถึงขั้นท้อแท้ใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การมีคนรักที่คอยปลอบใจให้กำลังใจ แล้วก็ไม่เกทับคุณ ด้วยคำว่าเขาเหนื่อยกว่า หรือว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกับคุณ คำปลอบใจนั้นนอกจากจะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมองคนรักไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ห้า คนที่เห็นว่าปัญหาของคุณสำคัญ จะดีแค่ไหน ถ้าในชีวิตไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่กำลังรุมเร้าทุกเรื่องเพียงคนเดียว การมีคนคอยช่วยหาทางออก แล้วก็กระตือรือร้นที่จะแก้ไขทุกอย่างไปพร้อมๆกัน อาจทำให้คุณมองว่าชีวิตไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ แล้วยังรู้สึกอีกด้วยว่าตัวเองมีคุณค่าสำหรับใครบางคนมากพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้นะครับ เห็นไหมครับสำหรับหากคนที่คุณคบอยู่มีอาการคล้ายๆห้าแบบอย่างนี้ บอกได้เลยว่าคุณเลือกถูกคนแล้วนะครับ แล้วถ้าเพื่อนเจอแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ